สวัสดีครับวันนี้เรามาดู การใช้งานเบื้องต้นนะครับของ CA135 นะครับ ก็จะมีหลักๆคือตัว เบรกนะครับ คลัตช์เบรกคือเราต้องเหยียบคลัตช์ชุดนี้ก่อนนะครับก่อนสตาร์ทนะครับแล้วค่อยบิดสตาร์ท นะครับอันนี้เป็นไฟ หน้านะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อันนี้แต่ อันนี้ปุ่มตัดสัญญาณนะครับเวลามีเสียงเตือนข้าวเต็มนะครับ เพื่อให้เสียงมันเงียบนะครับตรงนี้เป็นปุ่ม อัตโนมัติชุดรับรวงนะครับอันนี้เป็นคันเร่ง อันนี้เป็นตัวปรับ speed นะครับ พอเรา คลายชุดนี้ออกนะครับแล้วก็ รถก็จะเดินหน้านะครับตาม speed นะครับ เป็นแบบ CVT นะครับอันนี้เป็นชุดเปิดนวดนะครับ นวดอันนี้เป็นชุดเกี่ยวอันนี้ที่ดังก็คือดันความเร่งรอบนะครับ นี่คือรอบไม่ถึงนะครับ 2,000 รอบ เร่งรอบ เสียงก็จะหายนะครับถ้ารอบไม่ถึง นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดรับรวงนะครับปรับแบบแมนนวลนะครับ ขึ้น ออโต้จะมีสกรูเกลียวนะครับวิ่ง อันนี้เป็นชุดเกี่ยวนะครับเกี่ยวซ้ายเกี่ยวลง ตรงนี้จะเป็นถังปิดเปิดลิ้นถังนะครับปล่อยข้าวนะครับชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นตัว ปิดเปิดสับฟางปล่อยฟางนะครับ อันนี้เป็นหางเสือนะครับในตู้นวดนะครับ ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับไว้ปั๊มเลี้ยงใบตัดนะครับ นี้ดึงซ้ายเลี้ยวซ้ายดึงขวาเลี้ยวขวานะครับ